เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคน เทวดาหน้าไหนก็ช่วยไม่ได้หรอก ไม่ต้องวิ่งแจ้นไปหาใครหรอกนะ อืม ไม่ต้องวิ่งแจ้นไปหาใครหรอกเอาก็สู้นะ เพื่อจะได้ที่ดินคืนนะ เออ มันเป็นที่ผ่อนปลนผ่อนผัน เออ ก็ว่าไปเลยเนาะ ขาดเจตนาค่ะ ไม่รู้ค่ะ ก็ว่าจังสั้นเด้อเด้อ นะ ว่าไปจังสั้นเอาเด้อ นี่นะคะหนูไม่รู้ค่ะ หนูขาดเจตนาค่ะนะ สิ่งที่เราอยู่นะคะ มันก็เป็นมาแบบนี้ค่ะนะ อืมก็ว่าไปเด้อบัดนี้เด้อ ไปหาโลดเทวดานั่นนะ สิไปหาองค์ใดก็ฮีบไปเด้อ <laughs> แม่นไผสิซอยได้ล่ะบัดนี้ เทวดาองค์ใดล่ะพี่น้องเอ้ยนะ หัวลูกนิมิตคือบอกมาเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวว่าไปตายที่ใดแล้ว ฮะ มีคำถามช่างมีคำถามอะไรครับ <laughs> มีคำถามเรื่องอะไรครับ ฮะ เออ ทำไมตอนนี้เขาถึงเข้มงวดกวดขัน คุณคุณขาดเจตนาใช่ไหม <laughs> สู้แบบขาดเจตนา เออกะคุ้นๆนั่นแหละเนาะ กะลาบคาบมันดี ว่าอะไรครับสารภาพกึ่งหนึ่ง อืมนะ นะครับ ก็รอดู นะ แล้วทีนี้มันเท่าไหร่ครับห้าไร่เกือบหกไร่ มูลค่าความเสียหายมันเยอะ กับคนทำลายชาติทำลายแผ่นดิน นะ มันประเมินราคาไม่ได้ อ่ามันมีมูลค่า อ่าทางด้านจิตใจ ของคนทั่วโลกทั่วประเทศ นะ คนไทยทั้งประเทศ นะครับ เพื่อจะเอานี้มาเป็นสมบัติของตัวเอง คดีบุกรุก เมื่อไหร่มันสิโดนบ้าง อ้าว ตอนนี้นี่วันที่ ยี่สิบแปด นี่ พี่เอ็น เอาเจ้าไปไหนมา วันที่ ยี่สิบแปด นี่ สิ่งที่เขาล่าช้าเขาคำนวณไง โทษมันหนักไง อ่าท่านหัวหน้าก็บอกไม่ใช่แค่รถเบนซ์นะ รถปอร์เช่ เออ เห็นไหมน่ะที่อะไรที่แก่งหางแมวนั่น สองไร่ปรับไปเท่าไหร่ยี่สิบกว่าล้าน เออ <coughs> นะ เอาก็ให้โอกาสมันเวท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 ไปให้มันวาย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 ไป เออ นะ ตอนนี้ก็อะไรน่าชื่นอกตม แต่ข้างในไม่รู้หรอกครับ เออสามไร่ยี่สิบล้าน ที่แก่งหางแมวน่ะ คุณรักป่ามาเม้นเอง นะ เขาก็จะดูความเสียหายมันเท่าไหร่ ใช่ไหมล่ะ จะไม่โดนยังไง เขาก็จะประเมินความเสียหายไง การจะ ส่งเรื่องสู่ทรงสู่ศาลมันต้องแน่น หลักฐานมันต้องเป๊ะ เพื่ออะไรดิ้นไม่หลุด ใช่ไหมล่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เออโมเมนต์ใส่เพราะกำกาเด้อค่ะเด้อ นะ มันต้องแน่น ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแน่นนะ การจะนำเรื่องสู่ศาลนี่ไม่ได้ธรรมดานะ เขาก็ต้องคิดคำนวณค่าความเสียหายมันเท่าไหร่ นั่นนั่นนี่นี่ผิดยังไงมาตรานั้นมาตรานี้ ใช่ไหมล่ะ มันไม่ได้ล่าช้าหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ตามกระบวนการใช่ไหมกว่าจะผ่านนั่นผ่านนี่กว่าจะผ่านพนักงานสอบสวน ใช่ไหมล่ะนะ ถ้าไม่ผิดเขาจะแจ้งความกล่าวโทษไหมล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองคิดเอา อืมก็ลองคิดดู นะครับ แล้วบางฮามึงคือขยี้กูกูมือกูเว้นแต่แต่ไอ้ตั้มมึงมันมันมันไม่ต้องไปเชื่อมันหรอกไม่ต้องไปเชื่อไอ้ช่างตั้มหรอกนะ อืม ไอ้ช่างตั้มมันไม่มีข้อมูล เขาไปรับสารภาพตอนไหน อืมอย่าไปเชื่อมัน เรื่องของมันน่ะนะไปเชื่อมันหรือเปล่าอืมนะ <laughs> มันแต่ไปไลฟ์สดอยู่ในกรมที่ดินมันไปไลฟ์สดอยู่หน้าศาลอย่างนั้นอย่างนี้เออ กูก็ตามกระบวนการมันละมันซาไอ้จะได้มันซา ใจกูก็แห้งห้อนเลยเนาะ อืม คุณหนูพินสวัสดีครับนะ <laughs> อ่าคดี ไหลมาที่มาเนาะตัวนี้เอาก็ไหลมาที่มาเลยเนาะเอามาโฮมกันแล้วบัดนี้ เออนะ ใช่ไหมล่ะ มึงจะว่าได้ได้กะย่าดอก นะ สิบ่รับสารภาพจังไดอันนั้นก็ของหนูอันนี้ก็ของหนู เออนะอันนั้นแหละคือการรับสารภาพนั่นนะ เจ้าของไปไปบุกลุกไปปลูกไปฝังนั่นนะอีห่ามึง เออเว้าน่ะบ่มื่นหูบ่มื่นตา นั่งติ่งแตดเว้าไปทั่วที่ทั่วแดนนั่นนะ เว้าไปมึงเว้าไป นะ เออการพูดไปแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นหรอกมึงไม่ได้ช่วยให้ลูกนอกไส้มึงหลุดพ้นจากคดีความเลย นะมึงพูดเอาเพื่อคอนเทนต์ไง อืมสิ่งที่กูพูดไปสิ่งที่กูนำเสนอไปนิทานของกูนี่นะ กูบอกแล้วสิ่งที่กูพูดไปสิ่งที่กูนำเสนอไป ถ้าหนามไปทิ่มตำหนอดแต่ของใครนะ อืม นะ ก็อย่าดิ้นนะ อืมก็อย่าดิ้น ถือว่าจะได้รับหนามกุหลาบนะ <laughs> ดอกกุหลาบที่สวยงามถ้ามึงยิ้มให้ดอกกุหลาบดอกดอกกุหลาบก็จะยิ้มให้มึง นะ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าเขาโอ้ยเสียค่าปรับเขาสั่งให้เสียค่าปรับสิบล้านสามแสนละมึงเอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี อันนั้นล่ะคือกรรมคือเวร <laughs> กรรมเวรแล้วจะได้กับเขากับเจ้าของก็ได้เสียแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเบิ่งกว่าบ่บ่เชื่อความข่อยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะครับ ในนิทานเรื่องนี้เด้อเอออันจะไปลินเด้อจะไปเว้าลินเว้าหัวเด้อค่ะ อันถือว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเด้อค่ะ อืม ถ้าเขาประเมินความเสียหายมันหลายเด้บัด ค่าปรับมันก็หลายแม่นบ่ มันทำให้โลกร้อนทำให้เสียธาตุดินธาตุนั้นธาตุนี้ ใช่ไหมล่ะ ไปเปลี่ยนแปลงสภาพดินไป เอ่อปรับแต่งไป เปลี่ยนแปลงห้วยหนองคลองบึงเอ่อ จากป่าต้นน้ำนั่นน่ะเขาสิขึ้นทำไดล่ะบัด ถ้าเขาปรับสิบล้านสามแสนอันนั้นก็กรรมเวรมึงนะมึงจะได้กับเขา <laughs> ในนิทานเรื่องนี้ ตอนนี้ก็จะไปจ่ายหนักกว่าเก่า เผลอๆเข้าคุกอีก <coughs> เออเผลอๆเข้าคุกอีก <coughs> เมื่อกูได้ยินว่าโอ้ยท่านอธิบดีกรมป่าไม้สั่งการลงมาสั่งเด็ดขาด สั่งเข้มงวด อ่าคนรักป่าเข้ามาคอมเมนต์กูก็ดูจากสื่อใหญ่ด้วย การทำงานของเขานะก็ชุดอะไรครับ ชุดพยัคฆภูมิ เขาก็ไปเต็มชุดเต็มเต็มสูบของเขาใช่ไหมล่ะ อืมกระทาเบิ้งกว่าครับ ถ้า ศาลปรับสิบล้านสามแสนนี่โอ้ยครับตายขึ้น <laughs> เป่านำเอาโลดครับ ไปฟื้นโรงพยาบาล <laughs> เออนะ นะ ไปฟื้นโรงพยาบาลอยากได้อย่าง วันที่สิบแปด อีเซียวมึงอีเซียวอีบุญบ่มีเอานะไปให้เซียวนี่เด้อคะน้าหมูกรอบบ่น้ำโอเลี้ยงบ่ น้ำเก๊กฮวยคือน้ำลำไยคือสิเอาน้ำผลไม้ไปฝากเซียวในเด้อ อาจังไดก็เป็นเซียวกันอีห่ามึง มึงก็เอาไปฝากมันในแม้ฐานะเป็นเพื่อนกันเนาะ เพี้ยนมันต้องรักเพี้ยนได้ อ่า นะ ยามเจ็บยามเป็นยามมีปัญหาเพื่อนก็ต้องซอยเพี้ยน ต้องเอาเขาไปฝากเพี้ยน เออนะ มันสิเป็นจังไดกะยา อืม เพี้ยนก็ยังเป็นเพี้ยนวันยังค่ำจะต่ำสูงขาวดำ <laughs>